ลูก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ
ใส่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ
อยากไปที
โอ้วันนี้อยู่ที่งานรถแห่ครับ
ที่มีลูกดีก็พอได้พิษแต่พูดได้ได้
โอ้
ตัวทรง องค์เอวเบยอลังงานสร้างหักอีหลี
มหกรรมรถแห่เล็กครับ
สนองวาสนา
ตอด
ของไอ้นาได้ไหมคนดี
โอ้จะขันนะวันนี้
ที่มีบุญ มานอนตาดีที่ได้บายสีสู่วันรับนา
โอ้
ที่หลงรักเธอก็แล้วนะพี่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
โอ้
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดซะว่าเอา
ศรีสะเกษตามสาวตัว
ยอดดวงใจได้โปรดรับรังพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่มาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี
เอา จะขันนะวันไม้ขัน ครับ ใจบุญโวเทคเป็นสด ระบบเสียงวอเทคครับพี่น้อง
รถแห่ใจบุญวัดเทคครับช่วงนี้นะฮะบริหารงานโดยเสี่ยบอยคนหล่อครับวันนี้นะฮะฝากไว้หนึ่งทีมงานในช่วงนี้ครับกับตาหวานมิวสิกแบนด์ครับวันนี้รับจบทุกคันวันนี้ในส่วนของมินิดนตรีสดครับติ๊กพงศธรเมืองศรีครับป๊อปสุชดายายขัน รับมอบความสุขความสำราญตรงนี้กับรถแห่ใจบุญวาเทคครับมินิคอนเสิร์ตถึงชั่วก็ผัวเธอ หนึ่งในดวงใจอายบ่มีไผ นอกจากภรรยา ยิ่งอื่นก็มาอายเสียถือว่าคนนอกหัวใจ สิโซดีปันใด พี่ก็คือ น้องผัวเจ้า เศร้าคิดลายเสด็จลา ไว้อ้ายเป็นตามประสา บางครั้ง บางเทือ นอกเหนือมี พี่ บ่ได้เอาใจมันนกต่อเขา ผัวกินเหล้าเจ้าสู้ ก็หูอยู่ แต่นานโดนสัวเจ็บที่ดีเจ็ดหนอย่าบ่นเลย เดี๋ยวมี อาย ขอบคุณเสียเอ็กปราซิ่งครับ เชิญเชิญ ถึงชั่วก็ผัวของเธอเด้อลาบ่ฮู้ที่ว่ ให้หักลูกเมียสั่งได้มีเจ้าผู้เดียวผู้ชายไอ้ดีกว่าไผ่ รู้สึกถึงใจความในสามีภรรยา คนสาว่าพระเจ้ากินเหล้าเจ้าสูเป็นเท่าของโหแทบยังดื่มเหล้าเมายาผู้ใส่กินเหล้าเจ้าสู้เธอเป็นธรรมดาอย่าเกียดจะคงเดละจะเป็นแต่พระกับผัวเจ้าคือเก่า เชื่อเชื่อ โบราณเมาเหตุของพ่อแม่โบราณเมาเหตุของพ่อแม่เป็นสอนแต่พวกเขาเขาพันมาละไงนะโอ้ยห่างที่ไปมันกลับไปสามีภรรยาไปบอกสองเขา ผัวเมาบางทีก็มีเหตุผล สมองสับสนคิดไม่ตกลงอกลงใจสิปรึกษาเจ้าก็ยันเพียเศร้าเพิ่มความหนักใจเลยหาทางออกอะไรไปเป็นในไซเดอร์เราเมายา อาจจะมีที่ทะเลทลายโอ้โหสนไปคิดอะไรย้อนนิสัยผู้ชาย กินเหล้าเจ้าสู้มันจังคืองูทรงมีพิษหายบ่แหมบ่อายพ่อเราก็ปากความอยาก บ่มี เมาอันนี้บ่มีจนจะเถื่อเมาอันนี้บ่มีจนจะทะลุกับเมียอยู่บ้านกินแค่วันละสามวันสองวันนั้นจังเป็นหักไม่ไล่สิเป็นตายสลีพีบ่รู้เรียงเขา เศร้าเศร้าเศร้าจมเศร้าป้อมเศร้าดาให้คิดสว่าโลกสร้างเข้ามาเพื่อเป็นคู่กัน สวัสดีเพชรไอ้ขอยอมรับส่วนและขอยืนยันบ่ทิมบ่วางบ่ห่างบ่ป่าเรื่องเรื่องยาเศร้าเสด็จลาอย่าบ่ไป สวัสดีสักใดขอให้อภัยพวกเจ้าเถิดนะสองเขาเข้าใจเราบ่ต้องไปบันคำพ้นสาลงเสนอลาถึงชั่วก็ผัวของเธอ หักเธอหลายข้าวหลายครั้งหักเธอหลายข้าวหลายครั้งแต่ใจยังบังน้องเจ้าทุกเมื่อหักลูกหักแม่บ่มีแนวเทียบเท่าจะใส่คำบอกตาเสลลูกเมียคือหนึ่งในดวงใจที่เลื่อนต่อไปคือกำไรชีวิตไม่แต่จะคิดพี่ก็ลืมไม่ได้หนึ่งในดวงใจคือเมียอาย สีสัวสับได้ กับผัว ก่อนครั้งสุดท้าย ว่าชีวิตเป็นของเขา ก่อนได้ จากอำเภอกันทรารมนะครับผม
คงซาว
เล่น อิเล็กโทนสิบนาทีไม่เกินสิบนาทีนะครับผมถ้าเล่นสด เล่นสดก็เป็น อิเล็กโทนหรือว่าดนตรีสดไม่เกินสิบนาทีนะครับ
ดีครับดีคนไทยบ่ได้ ดีครับ อีกไหมหนึ่ง
หลังจากรถแห่วุฒิชัยไดนาโมแอร์
พ่อครับพ่อขอบคุณครับ
ก็จะเป็นรถแห่ใจบุญ นะครับผม ใจบุญวอเทคเตรียมพร้อมเลยนะครับ
เดี๋ยวกับพวกเราครับรถแห่ปลาชัยจัดให้วุฒิชัยเรนโมแอนครับคะแนนจากทางด้านอำเภอกันทรารม ขอบคุณอาจารย์รัตนตรีครับอาจารย์ยุพัฒนาแล้วก็อาจารย์ดิวฟ้าสางการดนตรีนะครับเหมาสองเลยพอดี คนละขวดหน่อย
เป็นอิเล็กโทรนสดนะครับ
หนึ่งผลงานเพลงสร้างครับจากค่ายเสียงสตูดิโอหนึ่งผลงานเพลงจากผมครับน้องก๊อฟชนากร น้องมามังหมอลำฝากพี่น้อง รถแห่บาทเท่าน้ำครับ กำลังเปิดผ้ากันผู้สาวก็โทรมาบอกว่าเลิกกันสาน้องรำบ่ได้ที่อายเต้นกินลามดี พอได้เปิดผ้ากังออกมายืนซึมเศร้าย้อนผู้สาวเอากำลังสิจีบมา เพิ่นหูว่าเป็นหมอลำ พอได้เปิดผ้ากังบ่ทันได้เดินก่อนแขนขามันอ่อนมันฟอดต่อบ่ได้ สิได้ลำลาสากอ หมอลำน้อย ยืนหน่อยยืนดาวที่เวทีขอโทษ เอฟ ซี เมื่อนี้ผมคือศิลามบ่มวน เจ้าบอกว่าเป็นแค่หมอลำมาชีพมันต่ำคำเจ้าดูถูกก็บ่ได้ผูกท้ายใส่ตู้ไปกินกาแฟที่ห้องแอร์เย็นเย็น ก็เป็นแค่หมอลำตากแดดหน้าดำลำให้คนบอนให้บ้านพากันเออสะออ แต่คนบ่อ่อนซ้อนก็มีแต่เจ้า นั่นล่ะ หนึ่งผลงานเพลงช้าๆครับ จากพวกเรารถแอร์ป๋าชัยจัดให้ ขออนุญาตสามผลงานเพลงครับ ฝากด้วยครับผลงานเพลงน้องประมาณหมอลำจากค่ายเสียงสตูดิโอครับ ฝากพี่น้องทีมงานรถแอร์ครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันครับอีกหนึ่งทางเลือก บริหารงานโดยเสียพงษ์จัดให้ครับ หมอลำน้อย ยืนงอยเวที ขอโทษ เอฟ ซี เมื่อนี้ผมคือศิลา บ่ เพื่อยาเพิ่นอยู่ใจบนโลกเป็นเดินอย่างเสินจนหลงสาพลาผู้ขาดังดินจึงกินดาวจนว่าลืมค เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฝ่าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติพิเศษเป็นเหตุเหตุให้พอกันมาปรากฏกายต่อหน้าชาวพัน งามจนบ่อยากหันตานี้ คือเอาเสราลงฟ้าใต้ตาพญาเพิ่นคู่ใจมันโลกเป็นเดินอย่างเสินจนลงสาพลาผู้ขาดังเด่นจึงกินดาวจนวันลืมเขาความหวังขังเขา สะอาดแต่กี่ลมแม่โนยังคาดว่าจะงามจนย่อยหยาดยาแสนอัศจรรย์ใจเจ้าเกิดจากแม่นคนอันเล็กจังได้ไกลหรือไผจอเจ้าจำลองมาให้ยืนทาบเคียงเงา คือถึงบนตองให้หลงไหลมัวเมาผิดบ่ถ้าหากเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้าพื้น เชิบเชิบ ขอบคุณอาจารย์ดิวฟ้าสางการดนตรีด้วยนะครับเรามอบความสุขในรอบนี้ ของพวกเราด้วยเนี่ยฟ้าเชิญจัดให้ครับ คือเอาสราลงฟ้าในตาพญาเพิ่นเงาใจมันโลกเป็นเนินอย่างเสินจนลงสาวพลาผู้ขาดังเด่นถือกินดาวจนว่าลืมเขาความหวังขังเก่า คือสะอาดแต่กี่ลมแม่โนยังคาดว่าจะงามจนย่อยหยาดยาแสนอัศจรรย์ใจเจ้าเกิดจากแม่นคนอันเล็กจังได้ไกลหรือไผจอเจ้าจำลองมายืนทาบเคียงเงา